ก็ ครั้งแรกที่เรา ใส่แอมโกรใส่ปุ๊บนะอีกวันสองวันเราแทงเนี่ยตอนนั้นน่ะสามตันกว่า
ครับ สามตัน
พอสามตันกว่าเที่ยวที่สองห่างกันอีกยี่สิบวัน ก็ขึ้นมาสี่ตันกว่า
สี่ตันอ่าครับ
เที่ยวที่สาม ขึ้นมาเป็นหกตันกว่า
หกตัน
และเที่ยวที่สี่เนี่ยเราขึ้นมาถึงเจ็ดตันกว่าเกือบแปดตัน
โอ้เที่ยวสุดท้ายคือเที่ยวที่สี่นี่คือมากเลยปริมาณ
ครับผม
เจ็ดถึงแปดตันครับ แบบพี่ตกใจไหมครับพี่พี่
ก็
อาจารย์ตกใจไหมเห็นแล้ว
คือคือจริงๆอ่ะ การบรรทุก เที่ยวเนี่ยคือเราบรรทุกเท่าเดิม
ครับ
แต่ว่าคือน้ำหนักเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น จากสองตันห้าทั้งๆที่เต็มเลยเต็มรถรั้วเลยก็ประมาณไม่เคยเกินสองตันห้า
อืม
แต่พอมาใช้แอมโกรเนี่ยมันขึ้นถึงสองตันเจ็ดสองตันแปด
อืมสองตันเจ็ดถึงสองตันแปด
น้ำหนักเพิ่ม
น้ำหนักเพิ่มบรรทุกเท่าเดิม